내 영역에 온 걸 환영한다.
คลิปวิดีโอวันนี้สนับสนุนโดย LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะครับ เป็นโปรแกรมจำลองในการเล่นเกม Android ผ่านมือถือที่ทั้งเร็วและแรงแล้วก็เสถียรที่สุดนะครับ ผมเคยโหลดใช้เล่นเกมมือถือหลายเกมเลยแหละนะฮะ ถึงแม้ว่า Tree of Savior Mobile เนี่ยจะเป็นเกมที่มี PC Client ของตัวเองก็ตามแต่ แต่สำหรับบางคนนะครับ อาจจะสะดวกเล่นผ่าน Client ที่เป็น ตัวจำลองการเล่นเนาะ ก็เป็นหนึ่งในโปรแกรมที่ทั้งเสถียรแล้วก็แรงที่สุดนะครับ ให้ frame rate นิ่ง ๆ เลยนะฮะ บอกเลยว่าเล่น Tree of Savior Mobile ได้อย่าง เร็วแรงแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบอีกครั้งกับ Showy มีจอมขี้เกียจนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Tree of Savior PC อีกครั้งกับคลาสใหม่ที่เป็นการกาชานะครับ ก็คือ Vulture นั่นเอง Vulture รอบนี้พิเศษหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นคลาสกาชาคลาสแรกในเกมที่สามารถเลือกเปลี่ยนได้ทั้งจากสายธนูแล้วก็สายเวทนะครับ โดยจะมีวงเล็บที่ต่างกัน Vulture วงเล็บ A แบบนี้หมายถึงว่าเป็น Vulture ที่พัฒนามาจากสายธนู Archer นะครับ ส่วน Vulture W เนี่ยก็จะเป็น Vulture ที่พัฒนามาจากสายเวทนั่นเองนะครับ skill set ทั้งคู่เหมือนกัน ดังนั้นต่อให้คุณเล่นเป็นนักเวทก็สามารถอ่านรายละเอียดสกิลจากในคลิปนี้แล้วเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ Vulture นั้นเป็น สาย casting นะครับ ก็คือจะใช้ชุด Holy Flame นั่นเอง สกิลจะมี 2 โหมดหลักๆ ก็คือการโหมดยิงกระสุน แล้วก็โหมด Burst ผมจะเรียกง่ายๆแบบนี้นะครับ โดยของที่ได้จากแพ็กเกจนั้นก็จะมีปีกไอพ่นด้านหลังครับเท่มากๆเลยอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ตัวฉายานะครับ แล้วก็หน้ากากนะครับ หน้ากากได้ข่าวว่าล็อกตัวละคร ดังนั้นก่อนจะแกะคิดดีๆนะครับผม มาดูสกิลกันบ้างดีกว่าครับ Vulture มีทั้งสิ้น 8 สกิลนะครับ แต่สกิล Swarm Missile นั้นจะเป็นสกิลที่ไม่จำเป็นต้องกดอัพนะครับ อัพ 1 มาให้ตั้งแต่แรก โดย ท่าที่เราจะต้องให้ความสนใจท่าแรกเราก็คือ นี่เลยครับ Battle Protocol นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเคยเล่น mage ไฟฟ้าหรือลามะเนี่ย ให้คิดง่ายๆว่านี่คือท่า stun ประจำตัวของคลาสก็ว่าได้ครับ ก็คือเราจะไม่สามารถใช้สกิลของคลาสนี้ได้เลย ถ้าเกิดเราไม่กดสกิลนี้นั่นเอง เป็นการเปิดโหมดนะครับ อ่ะ เปิดปึ๊บ อย่างที่เห็นเลยนะครับ เมื่อเปิดโหมดตัวเราจะบินขึ้นฟ้าเคลื่อนที่ได้ไวขึ้น speed ติด cap เลยนะครับ แบบที่ไม่ต้องกดวิ่งแต่อย่างใดนะฮะ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าถ้าเกิดเราใส่ปีกประจำคลาสนี้เนี่ยมันจะมีแอนิเมชันตอนบินด้วยนะว่ามันเท่มากๆเลย แต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่ปีกคลาสนี้ครับ มันก็จะเป็นไอพ่นที่เท้าเราแบบนี้แทนนะครับ เนี่ย นี่นะฮะ ผมไม่ต้องกดวิ่งนะครับ speed ติด cap นะครับ บินไปไหนก็ติด cap นะฮะ ไม่เสีย stamina อีกต่อไปนะครับ แล้วก็อ่ะใส่ปีกกลับนะครับ ยิงปกติของคลาสนี้งั้นก็จะเป็นการยิงด้วยท่าเนี่ยครับ ยิงเป็นกระสุน missile ไปแบบนี้เลย ซึ่งมันจะเป็นท่าจากไอเนี้ยแหละครับเนี่ย Swarm Missile ตัวนี้เลยนะครับ cooldown 1วินาทีนี่นะ เนี่ยครับ เห็นไหมพอผมกดยิงโจมตีปกติท่านี้มันก็จะติด cooldown ไม่จำเป็นต้องลากลงมาในช่องนะครับ นี่นะฮะ1วิยิงได้1ครั้ง ด้วยสกิลนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้คลาสนี้กลายเป็นคลาสเน้นตีปกติแต่อย่างใดนะครับ แค่เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีให้มันดูแปลกตาไปนิดนึงแค่นั้นเองนะฮะ เรานั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสกิลโจมตีทั้ง 3 สกิลของเรากันดีกว่า เริ่มกันที่ท่าที่ 1 นะครับ Input Decompose นะครับ หรือเราจะเรียกง่ายๆว่าโหมดเขียวนะฮะ โหมดเขียวเนี่ย สกิล Input ทั้ง 3 ท่าวิธีการใช้เหมือนกันหมดนะครับ ก็คือกดค้างตัวตอนเราจะไล่แป๊บหนึ่งแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าแอนิเมชันเนี่ยตัวเราทำการยัดกระสุนเข้าใส่ปืนที่มือ ไม่มีการโจมตีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับผมใช้ให้ดูอีกรอบเห็นไหม สกิลนี้มันมีแค่นี้เหรอ วิธีการใช้ก็คือพอเราใช้สกิลนี้เสร็จให้กดยิงปกติครับ นี่นะครับ ปกติเนี่ยเรายิงปกติมันจะเป็นกระสุนสีน้ำตาลถูกไหมนี่แบบนี้นี่คือยิงปกตินะครับ แต่พอเรากดใช้ท่านี้ปุ๊บมันจะอัปเกรดการโจมตีนัดต่อไปให้เป็นกระสุนสีเขียวแทน ซึ่งจะทำให้ศัตรูติดเชื้อและโดน damage ต่อเนื่องนะครับ แล้วถ้าเกิดมีศัตรูอยู่ข้างๆเนี่ยก็จะแพร่เชื้อไปหาศัตรูข้างๆสูงสุด2เป้าหมายด้วยนั่นเอง ท่านี้เป็นท่าทำ damage เดี่ยวที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยครับ นี่นะยิงแพร่เชื้อนะครับ สักพักเดี๋ยวคอยดูนะฮะว่ามันจะติดเชื้อกันเป็นแถบๆเลยนะครับ ตามที่เห็น ตัวท่านี้เนี่ยจะมี art ที่ชื่อว่า condensation นะครับ จะทำให้ ไม่เกิดการแพร่เชื้ออีกต่อไปนะครับ แต่แลกกับทำให้ ศัตรูเนี่ยจะติด debuff นะครับ นาน 10 วินาทีที่ทำให้โดนท่าเลเซอร์ที่เป็น ulti ของเราเนี่ยแรงขึ้น เอ้ยไม่ใช่แรงขึ้นนะครับ โดน crit ง่ายขึ้น 10% อ่ะเดี๋ยวผมลองปิด attribute นี้ให้ดูนะครับ จะได้ดูว่ายิงแพร่เชื้อมันหน้าตาประมาณไหน ยิงแพร่เชื้อครับ ปิ้ว ตอนนี้ติดอยู่ตัวเดียวครับ สักพักเนี่ยติดกระจายกระจายกันไปเลย ทั้งวงนะฮะ เรียบร้อยครับ ตายยกวงนั่นเองครับ จากการยิงแพร่เชื้อนั่นเอง นี่คือท่าที่หนึ่งนะครับ กับ Input Decompose หรือโหมดเขียวนั่นเอง ต่อไปมาดูท่าที่2นะครับผม Input Diffusion หรือว่าโหมดแดงนะครับ โหมดแดงนะครับ ก็จะเหมือนกันเลย กดค้างปุ๊บ ใส่กระสุน จากนั้นพอเราเอาไปยิงโจมตีครับ กระสุนสีแดงจะเป็นกระสุนที่โจมตีวงกว้างแบบนี้ อย่างที่เห็นเลยนะครับว่ากว้างสุดๆไปเลยนี่ครับ ชาร์จปิ้วยิง ก็เป็นท่าทำ damage ตรงๆ ไม่มีอะไรเลยครับ เนี่ย factor ก็ตามที่เห็นนะครับ 16,503 ฮิตนั่นเองนะฮะ อีกรอบนะครับ ชาร์จ ยิง ปิ้ว ด้วย cooldown ที่สั้นมากๆของแต่ละโหมดเนี่ยทำให้เราสามารถชาร์จกระสุนยิงชาร์จกระสุนยิงแบบสลับกันไปได้เลยนะครับ อย่างเช่น ชาร์จสีแดงยิง ชาร์จสีเขียว ยิง ชาร์จสีน้ำเงิน ยิง ชาร์จสีแดงยิงเนี่ยวนกันไปเรื่อยๆได้เลยครับ ถามว่าติดผลชุดเซนโอ๊ตไหมติดนะครับ คือถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะมันเล่นได้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นสายที่ดีที่สุดนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าสายนี้เป็นสายที่เน้น damage ตีปกติแต่อย่างใดเพราะว่าเห็นรูปแบบการใช้ skill แบบนี้อ๋อไม่ใช่นะครับ อันที่3ของผมโหมดสีฟ้านั่นเอง Input Gravity Field ท่านี้จะเป็นการยิงแล้วปลดปล่อย พื้นที่แรงโน้มถ่วงที่ดูดศัตรูรอบๆให้เข้ามาครับ ยิงวงกว้างมาก damage ก็ใช้ได้เลยแหละ แต่ให้ดูนะ ยิงแล้วดูด นี่ครับ กว้างไหมกว้างมากครับ ดูเสร็จกระสุนสีแดงนะครับ ถ้ายังไม่ตายยิงแพร่เชื้อต่อนะครับ แล้วก็วนไป combo ไปแล้วครับ ดูเสร็จยิงวงกว้าง ยิงวงกว้างเสร็จแพร่เชื้อ ดังนั้นไม่ต้องห่วงครับคลาสนี้เก็บเลเวลสบายมาก โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบ โหมดกระสุนตอนเก็บเลเวลมากกว่าโหมด burst นะครับ อ่ะเนี่ย มีแค่ 3 ท่าครับ แต่แต่ละท่าเนี่ย cooldown แค่ 8 วินาทีเท่านั้นทำให้สามารถใช้งานได้บ่อย แล้วก็วนสลับกันใช้งานได้เลย กิน mana ปานกลางครับ ตามที่เห็นเลยนะ นี่คือ 3 skill ใช้งานของเรานะครับ ทีนี้ไอ้8 skill ที่เรามีนั่นน่ะ มันเป็นมีอะไรเยอะแยะนะฮะ อ่ะมาทบทวนอีกครั้งนะครับ เรามีโหมดยิงปกติ เรามีเปิดโหมดปีกถูกไหม แล้วก็เรามีโหมดเขียว โหมดฟ้า โหมดแดงนะครับ3โหมดนะฮะ เราเหลืออีก 3 ท่าที่ยังไม่ได้แนะนำนะครับ ก็คือ Purification Protocol แล้วก็ Ulti 2ท่าถูกไหมครับ อันดับแรกขอนำทุกท่านกลับมาสังเกต stack ข้างล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ หากทุกท่านสังเกตให้ดีเนี่ย ด้านใต้ตัวละครนะครับ เราจะมี stack ที่เต็ม 100 แบบนี้นะฮะ ซึ่งจะได้จากการใช้ skill ของคลาสนี้ หรือการกด skill โจมตีของคลาสอื่นๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่เคลียร์ stack ทิ้งก่อนนะแป๊บหนึ่ง อ่ะ อันนี้คือไม่มี stack แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหา stack ยังไงบ้าง วิธีที่ 1 ก็คือโจมตีปกติด้วยโหมดนี้นะครับ อ่ะ ก็จะได้ stack มาประมาณ2 stack ต่อจำนวนศัตรูที่โดนถูกไหม หรือถ้าเกิดเราเปิดโหมดอื่นๆ อย่างเช่นอ่ะกระสุนเขียวยิงปิ้ว มันก็จะได้ 15 stack ทันทีเลย แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าทุกครั้งที่เราทำ damage 1 hit มันก็จะได้ stack ตรงนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็น skill คลาสนี้เท่านั้นนะครับ ผมใช้ skill คลาสอื่นก็เก็บ stack ได้เหมือนกัน เน้นที่ฮิตรัวๆเป็นหลัก ยกตัวอย่างเช่น Dead Zone ของ Arbalester ครับ วิ่งเฉียว
내 영역에 온 걸 환영한다.
เนี่ยนะฮะเห็นไหมเห็นไหมดู stack ขึ้นครับ ขึ้นไวมากนี่นี่นี่
떨어져라.
นี่ ยิ่งฮิตรัวเท่าไหร่ก็ยิ่งเก็บ stack ท่านี้ได้เยอะเท่านั้นนะครับ ถามว่าไอ้ stack 100 นี่มีประโยชน์อะไร stack 100 นี้จะมีประโยชน์ก็คือเอาไว้ใช้กับ โหมด Burst ของเรานะครับ นี่คือ Purification Protocol ผมจะเรียกง่ายๆว่า Burst Mode หรือ Buster Mode หรืออะไรหรือโหมดเอาจริง หรืออะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ ผมเรียกว่าโหมดเอาจริงแล้วกันนะฮะ จะได้ง่ายดี โดยเราจะต้องการอย่างน้อยนะครับ 50 stack ถึงจะใช้งานโหมดเอาจริงนี้ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณมีครบ 100 stack แบบนี้ โหมดเอาจริงเนี่ยจะมีระยะเวลาที่นานที่สุดก็คือ 12 วินาทีเลยนั่นเอง เมื่อเราเข้าโหมดเอาจริงนะครับ skill ทั้ง 3 อันนี้จะเปลี่ยนรูปแบบอย่างสิ้นเชิง และอนุญาตให้เราสามารถกด ulti ทั้ง 2 ท่านี้ได้นั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปที่โหมดเอาจริงนะครับว่ามันจะเปลี่ยน 3 รูปแบบ skill นี้ยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ นี่กดใช้นะครับ เข้าโหมดเอาจริงแล้ว โหมดเขียวครับจะเป็นการบินข้ามเป้าหมายแล้วก็ทิ้งระเบิดลงมาแบบนี้นะครับ โหมดแดงครับจะเป็น dash เข้า dash ออกทำ damage ทั้งไปและกลับ แล้วก็โหมดฟ้าครับ นี่นะฮะกลาดเลเซอร์ทำ damage โดยรอบแบบนี้เลย เท่ไหม เท่นะครับ
내 영역에 온 걸
จะเห็นว่าตัวรูปแบบ skill นั้นตอนแรกๆเนี่ยเป็นแบบ cast ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอหลังจากเปิดโหมดเอาจริงแล้วเนี่ย มันกลายเป็น skill ที่กดใช้งานแล้วก็คือออกทันทีเลย ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับใครที่ใช้ชุด Holy Flame ว่า อ้าว พอมันกลายเป็น skill ที่กดใช้งานแล้วออกเลยเนี่ย มันยังได้ผล Holy Flame ไหม ผมไป test ให้แล้วว่ายังมีผลนะครับ เพราะว่า skill มันติด tag casting ไปแล้ว ต่อให้กดแล้วออกเลยก็ยังได้ buff damage นั่นเองครับ ส่วน จะกดใช้อะไรดีในตอนที่เปิดปีก Butter Mode นะครับ เดี๋ยวเราไปแนะนำอีก 2 ท่าที่เหลือกันก่อนอ่ะซึ่งทั้ง 2 ท่าที่เหลือจะใช้ได้ตอนเปิดโหมดเอาจริงเท่านั้น เริ่มที่ ulti ที่ 1 ของเราครับผม Input Purification ต่อไปนี้ผมจะเรียกง่ายๆว่า Laser หรือ Beam นะครับ ผมเรียกง่ายๆว่า Beam แล้วกันนะฮะอ่ะ รูปแบบ skill มันจะเป็นแบบนี้ครับผมอ่ะแปลงร่าง นี่นะครับ กดชาร์จค้างครับ ตัวละครจะยิงปืนเลเซอร์ออกไปด้านหน้าเป็นเส้นตรงแบบนี้เลย ท่านี้มี cooldown ที่สั้นมากๆ แล้วแรงมากๆครับ เนี่ย cooldown แค่ประมาณ 4 วินาทีเท่านั้น ติดแค่ว่าใช้งานได้แค่ตอนโหมดนี้เท่านั้นนะครับ เนี่ยครับ แรงมากจริงๆ และไกลมากนะครับ เนี่ยพอโหมดนี้หมดเวลาก็จะไม่สามารถใช้ปืนเลเซอร์นี้ได้อีกแล้วนะครับ damage ต่อการยิงหนึ่งครั้งอยู่ที่ 30,000% 6 hit 180,000ด้วย cooldown แค่ 4 วินาทีเท่านั้น โอ้โห Pontifex cooldown 10 กว่าวิ Wing Hussar 12 วิท่านี้ cooldown 4 วิ มันจะขี้โกงเกินไปแล้วจาน ก็อย่าลืมนะครับว่าเงื่อนไขก็คือต้องเปิดโหมดเอาจริงถึงจะได้ใช้นะครับ นี่ cooldown ปกติมัน 4 วินาทีนะครับ ตามนี้เลย แต่ว่าไอ้เจ้า beam เนี่ยนะครับ มันจะมี art ที่ชื่อว่า overpayment นะครับ ตามที่เห็นเลยนะฮะ ทำให้ ทุกครั้งที่เรายิง beam นะครับ จะต่อเวลาของโหมดเอาจริงไปอีก 1.5 วินาที แลกกับการที่ทุกครั้งที่เรายิง beam เนี้ยนะครับ beam จะกินเลือดเราไป 10% ของพลังชีวิตสูงสุด นั่นเลยทำให้คลาสนี้นั้นเสี่ยงตายพอสมควร แต่แลกกับการที่ว่ามันต่อเวลาโหมดเอาจริงให้ของเราเนี่ยให้นานขึ้นได้ประมาณ 6-9 วินาที ขึ้นอยู่กับว่าเรายิง beam ได้กี่รอบนะครับเท่าที่ผม test มาเนี่ย ถ้า combo แบบหลวมๆหน่อยจะยิง beam ได้ 4 รอบ ถ้ายิงแบบแม่นยำจริงๆนะครับ จะได้ beam 6 รอบ แต่อันนั้นยากมากๆครับ ทั่วไปเนี่ยจะได้ประมาณ 4-5 รอบนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามานับกันนะครับ ขออนุญาตเก็บ100 stack ก่อน อ่ะ100 stack แล้วนะ เปิดโหมดเอาจริงกันครับ beam ที่ 1 beam ที่ 2 สังเกตนะครับเลือดผมลดทุกครั้งที่ยิง beam beam ที่ 3 beam ที่ 4 beam ที่ 5 และ beam ที่ 6 ครับ อันนี้คือการกดแต่ท่านี้อย่างเดียวย้ำๆซ้ำๆโดยที่ไม่ได้กดท่าอื่นนะครับ เวลาเราเล่นจริงๆเนี่ยเราจะไม่ได้รอกด beam แค่อย่างเดียว แต่เราจะมีการกดท่าอื่นแทรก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 ไปด้วย เพื่อทำ damage ให้สูงสุดนั่นเอง แต่ขอให้รู้ไว้นะครับว่าท่า beam นี้คือท่า damage หลักหากินของเรา และทำให้ต่างหูที่ดีที่สุดของ Vulture อยู่ที่แถว 3 นะครับ เอาละเรามาดูท่าสุดท้ายของเรากันนะครับ ก็คือ Input Devastation หรือผมเรียกง่ายๆว่า Nuke หรือ Nuclear นะครับ อ่ะให้ดู เปิดโหมดเอาจริง อันดับแรกนะครับ ท่านี้จะยังใช้ไม่ได้นะครับ เราจะต้องกดใช้โหมดแดง โหมดเขียว หรือโหมดฟ้าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก่อน หลังจากนั้นครับ ค่อยโยนนิวเคลียร์ได้ กดค้าง แล้วตัวละครจะโยนระเบิดไปตุ้มอย่างที่เห็นเลยครับ ว่าอลังการงานสร้างมากๆ ด้วย cooldown ของท่านี้เนี่ยที่สูงถึง 24 วินาทีเนี่ยแทบจะการันตีว่าเปิดโหมดเอาจริงหนึ่งครั้งจะได้ใช้งานแค่ครั้งเดียวนะครับ ปกตินิวเคลียร์จะทำ damage แค่ 7 ฮิตนะครับ แต่ถ้าเกิดก่อนที่เราจะกดนิวเคลียร์นั้นนะครับ เราใช้ท่าโหมดแดง โหมดฟ้า หรือโหมดเขียวนะครับ มันจะเก็บ stack ไว้ครับ1 stack เราต้องการอย่างน้อย1 stack ถึงจะกดนิวเคลียร์ได้ แต่ถ้าเกิดครบ3 stack เมื่อไหร่นะครับ นิวเคลียร์ก็จะทำ damage สูงสุด 21 ฮิตเลยนั่นเอง พอได้ combo ในหัวหรือยังครับใครยังไม่เข้าใจผมย้ำให้อีกรอบ ปกติเรากด ulti ไม่ได้นะครับ ไอ้ nuke เนี่ย ต่อให้เราเปิดโหมดเอาจริง เราก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องใช้ท่าแดงฟ้าหรือเขียวท่าใดท่าหนึ่งก่อน เราถึงจะใช้ ulti ได้ แต่ถ้าเกิดเรากดแค่ท่าเดียวเราใช้ ulti เลยแบบนี้ มันก็จะได้แค่ 7 ฮิตเท่านั้นนะครับ แต่กลับกัน ถ้าเกิดเรากดใช้ทั้งแดงฟ้าและเขียวครบทั้ง 3 ท่า แล้วค่อยโยนนิวเคลียร์ลงมา มันจะทำ damage เพิ่มเป็น 21 ฮิตหรือแรงขึ้นเป็น 3 เท่านั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา combo ให้ดูใหม่นะครับ อ่ะ แดง ฟ้า เขียว อ่ะคราวนี้โยนนิวเคลียร์นะครับ นับฮิตดีๆนะ ดูครับ 21 ฮิต แรงๆ เน้นๆ เลย damage ต่อฮิตเท่าไหร่นะ นี่นะครับ 22,000% 21 ฮิตครับ 400,000 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อการ burst 1 ชุดนั่นเอง แล้วมี art ที่เพิ่ม Final Damage ให้เราอีก 10% นะ 10 นาทีด้วยนะ แรงมากๆครับสำหรับนิวเคลียร์ลูกนี้ ดังนั้นครับ อย่ากักเยอะนะฮะจำไว้ว่าก่อนที่โหมดเอาจริงของเราจะหมดเวลาครับ ต้องได้โยนนิวเคลียร์ออกไป แล้วเดี๋ยวเราเอาทุกค่ามารวมกันครับ นี่คือ combo ที่แท้จริงของคลาสนี้มาชมกันครับ อันดับแรกครับผม ในตอนที่โหมดเอาจริงยังไม่เปิด เราต้องเก็บ stack ให้ครบ 100 ก่อนนะครับ ซึ่งครบ 100 เนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ด้วยท่าฮิตรัวๆของเรา เราอาจจะยิงแดงยิงฟ้ายิงเขียวสลับกันไปเรื่อยๆก็ได้เพื่อเก็บให้ครบ100หรือใช้ท่าอื่นๆของคลาสอื่นที่ฮิตรัวเพื่อเก็บให้ครบ100นะครับ จากนั้นเปิดโหมดเอาจริงครับ beam เขียว beam กด1ท่า beam กด1ท่า beam ulti beam กดท่าอะไรก็ได้ แล้วก็ beam แล้วกดอีกหนึ่งท่าที่เหลือครับ นี่คือ combo ที่ดีที่สุดของคลาสนี้ครับ คุณจะ beam ได้ 6 ครั้ง กด skill แดงฟ้าเขียวรวมๆกันเนี่ย ได้ 5 ครั้ง แล้วก็ยิงนิวเคลียร์แบบเต็ม damage ได้ 1 ครั้ง combo นี้จะดีที่สุดสำหรับสายธนูนะครับ แต่ถามว่ามี combo ที่ try hard กว่านี้แล้วได้ damage เยอะกว่านี้ไหมมีนะครับ ซึ่ง combo ที่ try hard กว่านี้เนี่ย จะ trade beam 1 hit แลกกับการที่ใช้ท่านี้รวมๆกันเนี่ยจะได้ประมาณ 7 ครั้งนะฮะ ซึ่ง damage จะเยอะกว่าเล็กน้อยนะครับ ยกเว้นแต่ว่าต่างหูแถว 3 บวกตั้งแต่ 3 เวลขึ้นไป อย่างเช่น บวก4บวก5เลเวล แบบนั้นเนี่ย beam ที่ 6 จะให้ damage ที่แรงกว่านั่นเองนะครับ เฉือนเฉือนกันนิดเดียวแหละนะ และสำหรับใครที่มาจากสาย mage นะครับ หลังจากที่คุณโยนนิวเคลียร์ไปเนี่ยสามารถกดพาร์ทเพื่อเตรียมโยนนิวเคลียร์ที่ 2 ก่อนหมดเวลาได้นะครับ จะคุ้มค่ามากๆ แต่เวลาให้กดคุณน้อยมากจริงๆนะฮะ เรียกว่าต้องหาทำเลยแหละ อีกวิธีหนึ่งในการ combo นะครับ แบบนี้คือจะต้องการ ping ที่น้อยมากๆ เพราะว่าคุณจะต้องกดไว้ อ่ะ ดูดีๆนะครับ เอาจริง beam โอ้ไม่ได้ครับ มอนตายหมด มันคือโฉบปุ๊บหันกลับไปยิงปั๊บ แล้ว beam ต่อเลยครับ ทั้งหมดนี้จะต้องทำภายในเวลา 2 วินาทีนิดๆ ก่อนที่ beam ต่อไปจะมาครับ คือเราจะพยายามกดเนี่ยสองท่านี้ต่อเนื่องกันก็คือแดงกับเขียวหรือเขียวกับแดง ที่ผมมองว่ามัน work สุดก็คือเขียวกับแดงนะครับ ที่พอจะกดแทรก2 skill ได้ก่อนที่ beam จะขึ้น เดี๋ยวเราลองมาซ้อมกันอีกรอบนะครับอ่ะเอาใหม่นะ โหมดเอาจริง beam อ่ะเขียวแล้วแดงเลยครับ แล้ว beam ฟ้า กด ulti แล้ว beam ที่3ถ้าเราช้าเกินไปครับ เราจะไม่ทัน beam ต่อไป beam ที่4 dash beam ที่5อันนี้ผมไม่ทันที่6แหละ beam ที่6ไม่ทันอ่ะ ถ้าแบบนี้คือ combo แล้วมันเสียนะครับ ถ้าเราจะใช้วิธีแบบนี้เนี่ยต้องมั่นใจว่ามีเป้าหมายให้เราปล่อย skill ได้ตลอดนะครับ เพราะ skill ของคลาสนี้ทุกท่าต้องการเป้าหมาย ถ้าไม่มีเป้าหมายจะเห็นแบบตะกี้ที่มัน dead air ไปก็คือ มันจะกดไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันต้องการเป้าหมายในการเล็งโจมตีนั่นเองนะฮะ แต่สำหรับมอนทั่วไปนะครับ ก็ กดโหมดยิง กดโหมดยิง แค่นี้ก็เล่นได้สบายๆแล้วครับ ไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรเยอะนะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากเปิดปีกโหมดเอาจริง แล้วก็ยัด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 ก็ต้องเรียนรู้ combo มาสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ คร่าวๆของคลาสนี้ก็จะมีแค่นี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะแนะนำแค่ตัวรีวิวคลาสกับรีวิว skill ก่อนนะครับ เพราะว่าตามที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าคลาสนี้นั้นมีทั้งของสายธนูแล้วก็สายเวท ดังนั้นถ้าเกิดผมจะมาพูดถึงแนวทางการ combo หรือการจัด build เนี่ยคลิปแนวทางการจัด build เนี่ยจะต้องแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งเลยเพราะว่ามันจะ ยาวนานมากๆแน่นอน ดังนั้นขอแยกเนื้อหาแค่รีวิว skill ไว้ใน คลิปนี้พอนะครับ ปิดท้ายกันด้วย Vaivora ของคลาสนี้กันดีกว่าครับผม Vaivora ของคลาสนี้นั้นมีชื่อว่า Quantum Impulse แต่ให้ระวังให้ดีนะครับ เพราะในตู้เนี้ยจะมี Quantum Impulse 2 ชิ้นตามที่เห็นเลยนะฮะ ซึ่งจะวงเล็บไว้เลยนะครับว่าเป็น Quantum A หรือ Quantum W Quantum A เนี่ยจะเป็น orb สายกายภาพ ซึ่งจะเป็นของสายธนูนะครับ ส่วน Quantum W จะเป็น orb สายเวทนะครับ ก็คือของสาย mage นั่นเอง ดังนั้นเวลาเราเลือกเข้าตู้อย่าเลือกผิดนะครับ ซึ่ง orb ทั้งสองอันนี้ด้านล่างเหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่แถวบนสุดนะที่มันบวก strength หรือบวก INT นะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วก็คลิกกายคลิกเวทต่างกันแค่ตรงนี้ แต่ orb ส่วนด้านล่างตรงนี้เหมือนกันหมดนะครับ ก็คือมันจะเสริมพลังให้กับท่า beam ครับ ก็คือหลังจากที่เราใช้ beam นะครับ ยิง beam ออกไปเนี่ย พื้นที่เป็นเส้นทางแหวกเนี่ยจะระเบิดทำ damage เพิ่มเติมอีก 50%ก็คือเหมือนเป็นการเพิ่ม damage beam อะครับ 50% ที่เลเวล4ครับผมลด cooldown beam จาก 4 วิเหลือ 3 วินะครับ ถ้าเกิดใส่คู่กับชุด Holy Flame เนี่ย cooldown จะเหลือแค่ 2.4 วินาทีครับ ก็คือกดได้ถี่มากๆ ทั้งเลเวล1และเลเวล4เสริมพลังท่า beam ท่าเดียวเน้นๆ ดังนั้นต่างหู Vulture แถว 3 จึงเป็นของดีที่สุดแล้วนะครับ ถามว่าแถวไหนพอใช้เล่นได้อีกที่ผมเชียร์ก็คือจะเป็นแถว1นะครับ เพราะว่าถ้ายิงแล้วติดเชื้อเนี่ยแรงนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาพาชม rotate เล่นจริงๆในบอสนะครับ ถึงเราจะรู้ combo ที่ดีที่สุดของคลาสนี้แล้ว แต่สิ่งที่เราเจอเวลาเล่นจริงๆ คือต้อง improvise หรือว่าปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะครับ หายากมากๆที่บอสหลังเลเวล 500 จะให้คุณยืนรำ combo จนครบจนหมด ยกเว้นแต่ว่าบอสมันติดมึนนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนเราเล่นจริงๆเนี่ยหน้าตาจะประมาณไหนบ้างอ่ะเริ่ม buff ก่อนเลยนะครับ buff 1 buff 2เปิดปีก จากนั้นครับให้ชาร์จกระสุนสีเขียวเก็บไว้ก่อนครับ เพราะกระสุนสีแดงเนี่ยกระสุนสีเขียวเนี่ยจะมี attribute ที่ทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้น 10% ครับ ถูกไหมดังนั้นการชาร์จกระสุนสีเขียวเก็บไว้เนี่ยแล้วยิงเปิด combo ก่อนจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้นจากท่าอื่นๆต่อเลยนั่นเอง
내 영역에 온 걸 환영한다.
เริ่มครับ ถึงตอนนี้ผมก็จะเริ่มเก็บ stack ก่อนนะครับ100 stack แล้วนะ เราเอาบอลใช้ท่านี้ครับผมยิงแปะม้า debuff ศัตรูทุกอย่างครับ เปิดมงกุฎเข้าโหมดเอาจริงเริ่ม beam เลยครับ beam โชบ beam เลเซอร์ ulti beam 4โชบ beam ที่5โชบ อันนี้ต้องโดนหนีนะครับ ผมไม่ทัน beam ที่6เพราะว่าต้องหลบแต่ไม่เป็นไรครับเป็นการ trade ที่คุ้ม เนี่ยครับบอสก็จะใกล้ตายแล้วครับ โดนกัดแค่เชื้อตายเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวพาไปชม parse 1 นาทีครับว่าหน้าตาทำ damage สัดส่วน damage ของคลาสนี้มาจากไหนเดี๋ยวมาชมกันครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเล่นไม่สน pattern นะดังนั้นก็จะ เอาเท่าที่ดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ จากกระสุนเขียวเก็บไว้ก่อนเลยครับ ปิ้ว ยิงเขียวยิงแดงครับจากนั้นกดท่า multi-hit เพื่อปั่น stack
내 영역에 온 걸 환 영한 다.
เอาล่ะพอครบ100ครับผมเริ่มยัด debuff นะครับ เปิดมง beam แดด beam หมดเลเซอร์คือไม่ต้องตามลำดับก็ได้นะครับคือขอให้กดครบ3ท่าครับจะได้กด ulti แล้วก็ เนี่ยครับ ฮะ ก็จะได้5 beam นะครับตามนี้เลย
내 영역에 온 걸 환영한다.
เข้า rotate ที่2นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ อ่ะดู damage สัดส่วนได้เลยครับว่ามาจากแถว 3 เป็นหลักเลยนะฮะทั้งจาก beam แล้วก็ทั้งจาก nuke นะครับนิวเคลียร์เราลงไปแค่เม็ดเดียว 2 เม็ดนะครับ damage ขึ้นมาเป็นที่ 2 เลยส่วน beam กดเยอะสุดนะครับก็เป็นอันดับ 1อย่างที่เห็นนะครับที่เหลือๆเนี่ยก็ damage หลักเราจะมาจากท่าอื่นๆนะครับซึ่งจะเป็นท่า โหมดเขียวนะครับที่ต่อ damage ต่อเนื่องสุดมันเลยแรงสุดแล้วก็ตามด้วยโหมดแดงแล้วก็โหมดฟ้านะครับแล้วก็ท่าอื่นๆของ Arbalester ครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวกระสุนติดตามจาก Arbalest เนี่ยค่อนข้างทำ damage ช่วยได้อย่างดีเลยนะฮะดังนั้นใครว่า damage จากกระสุนติดตามอันนี้ไม่สำคัญนะครับ Arbalest เลยค่อนข้างเป็นคลาสที่จับคู่กับVulture ได้อย่างดีนะครับ แต่อันนั้นเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงอีกทีตอนเราเล่นพูดถึงบิวนะครับ คลิปนี้เราเอาแค่รีวิว skill แล้วก็การใช้งานก่อนดีกว่านะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงกันนะครับว่า Vulture ใส่ของยังไง combo กับ build ไหนดีของทั้งสายเวทแล้วก็ของสายธนูเลยนะครับ คลิปนี้ขอตัวก่อนนะครับทุกท่านไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ